ขออนุญาตกินกาแฟไซส์เอสที่ปุ้งปนมาเลยกันนะ
จริง
บ๊อบพี่บ๊อบอยู่ไหน
กลัวโดนมันปล้น
โยโย่ว่าไงน้อง พี่อยู่ในเงามืด
มามาจะเริ่มมานะจะเริ่ม
ชาโดป่ะในชาโด
ศพเว้ย
ในชาโดรู้จักป่ะ
มามา มากระโดดไปเลยกระโดดไปเลย
ก็บอกแล้วไม่ต้องทะลุบ้าน ไม่ต้องทะลุ
พอเล่นเลย มั่วนะเว้ยเฮียเล่นเหมือนเดิม
ก่อนรอเพื่อนด้านหลังก่อน
เราไปจอดใน
มึงเปิดอุ้มยังมึงมึงมึงเปิดอุ้มยัง
เปิดแล้วเรียบร้อย
พอพอพอมันติดพอมันติดพอพอเลย
รถมันเนี่ยพี่ถอยหลังเข้าไป
โอ้
มันไม่ก็ไม่น่ารู้หรอก
แล้วมันติดพอ
เล่นดีๆเล่นดีๆไม่ต้องทะลุบ้าน
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพ
เล่นกรุ๊ปไว้กักศพดีๆไม่ต้องทะลุไม่ต้องทะลุ ไม่ต้องทะลุเล่นดีๆกักโซนไว้เล่นโซนเดียวกันกักไกลกว่านี้น้องขอไกลกว่านี้ กักไกลๆไอ้เหี้ยมันใกล้ไป เล่นสติ๊กกันไว้ไม่ต้องทะลุนะเว้ยมึงเล่นตรงกลางไว้นะเว้ยกูรอทะลุอยู่ตอนนี้ศพบันไม่มีเลยเว้ย มีแค่สองสามศพเอง มึงตีแล้วศพมาด้วยดิใครหัวหมาวะเนี่ย
ศพมาศพมา
หัวหมามึงตีเอาศพ
มาดิมาดิมาดิ
ไม่ใช่ศพนั้นดิที่มึงตีล้าศพดิเวน
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเล่นเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ต้องรอทะลุไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่มีเราไม่โดนกักเลยกูดูอยู่
ดึงมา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 
พอไม่ต้องบัฟมึงมาเอารถมึงกลับมาเอารถไอ้เหี้ยไม่ต้องบัฟมึงจะบัฟทำไม
ไม่ใช่ไปตรงนอก
ไปด้วยถือศพไปด้วยครับถือศพไปด้วย ศพไปที่รถเลยถือศพที่รถเลย
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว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 
พระเอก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 
ขอเล่นบ้างยังไม่ได้เล่นขอเล่นบ้าง
เอาเอาเอามันออกมานี่เอามันออกมานี่เอามันออกมานี่มันตัวปืนเอามานี่
ไอเอาเอามันออกอ่ะเอามันออกครับพี่เจแบบ
ไหนอ่ะ
เออมอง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 
พี่เจ้าที่เอาเป้า
ไม่ได้
โดนเนี่ย
ไม่ได้
โดนเนี่ย
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวน้อง
เอาน้อง
ไฟอ่ะไม่มีใช่ปะ
เคลียร์บอสกัดติดกันนะพี่บ๊อบ
เดี๋ยวตำรวจมา
ประจำรถก่อนพี่ประจำรถก่อนประจำรถก่อนประจำรถก่อนเพื่อนขึ้นรถให้หมดเร็วๆ ใครขึ้นเสร็จพร้อมเสร็จอะไรเสร็จมึงห่อแล้วมึงก็ปล้นไปปล้นที่อื่นก็ได้ไม่ต้องปล้นตรงนี้
ประจำรถประจำรถประจำรถ
เอ้ย
กดห่อแล้วนะ
กดห่อยังเอาห่อยังพี่ห่อยัง
พอพอพอ
ห่อแล้วพี่
ขึ้นมา
เลยห่อเลย
ปรับไม้ดิปรับไม้ดิ
เฮ้ยตัวไล่เคสตัวไล่เคสมันไม่ได้อยู่ในนี้นะ
ใครห่อแล้ว
ใครเขาห่อเลยวะ
ห่อแล้วมันก็
ห่อเลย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 
แต่บอสก็ติดกว่า
เอ้ยเจ้าที่มันลงไปเหรอ
เด็กๆที่มานะ
เจอกันโอเคนะจ๊ะ
มันมึงอยู่ไหนวะมัน
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไหนอันเนี้ย
เอ้ยเอาศพเอาศพให้เจฟคันหนึ่งดิศพหนึ่งดิ เจฟใช้อาสามสี่
เออไม่ได้
มีใครไม่อุ้มมาเดี๋ยวอุ้มให้
ศพปืนศพปืนมันไม่ได้เข้าไฟนะ
เดี๋ยวขับไล่บับไอ้ใครไม่มีศพมึงก็ไปรอช่วยเพื่อนนะเว้ย เพื่อนพูดตรงไหนมึงไม่ไปเลยนะ
ไปไปไป
มึงเล่นเซตหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยคนอุ้มมันก็เหนื่อยเว้ยมึงก็ต้องช่วยเพื่อนด้วยไม่ใช่มึงจะน้ำลายยืดเพราะไม่มีศพอะ ไปไล่บัม
มึงควรรู้นะว่า ว่าไม่ควรขี่เข้าเมืองวะตำรวจอยู่ในเมืองอ่ะมึงขี่นอกนอกเมืองไปก่อนนะ
standby หน้าหน้าหน้าคุกนะ
เออหน้าคุก
เนี่ยสามสิบอะมึงจะเข้าได้
ตำรวจอยู่หน้าคุกนะฮัลโหลทั้งตำรวจทั้งหมอเลยแล้วก็แก๊งมันด้วยพี่ฮัลโหล
อ่า
อ๋อ
ตำรวจมาหน้าคุกตำรวจหน้าคุกตำรวจหน้าคุก
แก๊งมาหน้าคุกนะ
ไม่เนี่ยอีกแค่อีกแค่สิบสองเคสเองไอ้เหี้ยมึงเอาให้เอ๋อดิ
มันอุ้มไม่ได้
หมอครับออกไปเลยครับขอขอพื้นที่หน่อยครับหมอ เดี๋ยวมันอุ้มโดนครับ
ครับ
อุ้มไม่ได้ปล้นมาพอ
อ้าวหมอ
ไอ้มัน
กำลังขับไปแถว
ปล้นอะไรมัน ขึ้นรถดิขึ้นรถดิไม่มีแล้วหน้าคุกอะ ขึ้นรถ
หมอ เอ้า
ตอนนี้เคสเคสอยู่ในเมืองกี่คนนะกดบอลค้างหน่อยดิเร็วๆด่วนๆ
ไอ้ไอ้ตัวปืนห้าอยู่นี่นะพี่ต้องมาหลุดมันที่ที่นี่นะเนี่ย
ปืนห้าหรอวะมีปืนห้าหรอวะ
ปืนสี่ปืนผิดปืนผิด
หมอกลับโรงพยาบาลเลยหมอหมอกลับ
ไอ้มโนกับปืนสี่นะ
ตอนนี้กี่เคส
ไป ไปไปรอหน้าโรงพยาบาลดิไปรอหน้าโรงพยาบาลดิ
อ่าต้องนับก่อนมันกดกดมา กดมานับก่อน
สามเคสไปรอหน้าโรงพยาบาลดิ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอีกเคสหนึ่งปะ
อ่ามันมันมันอยู่หน้าโรงพยาบาลสี่คน
ไม่ได้มามามานี่หน่อยมามารับหน่อยได้ไหม
ไอ้ภูมิอยู่ไหน
เอ้ยถ้าใครโดนอะไรตอนนี้
ไม่ไม่มโนนะ
แถวโรงไฟฟ้าพี่ผมส่งรอให้ผมส่ง
ตอนนี้
ให้ได้ไหมพี่
ตอนนี้
ฟ้าตรงไหนวะซ้ายแมปขวาแมป
มาอยู่บนยอดคอซ้ายซ้ายซ้ายเหมืองพี่ซ้ายเหมืองผมส่งรอให้ได้ไหมพี่เจฟ
ซ้ายเหมืองไม่ได้ว่ะบินพี่เต็มเอ็งบอกจุดใกล้ๆไปที่โรงไฟฟ้าไอ้ปั๊มน้ำมันโคอีปะใช่ปะตรงนั้นปะ
ตั้งหันเหรอ
แถวไอ้ปั๊มน้ำมันตรงนั้นแถวปั๊มน้ำมันตรงโรงไฟฟ้า
อ่าไดโนเสาร์ใช่ไหม
พี่ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันตรงโรงไฟฟ้าเลยมีถังน้ำมันขึ้นตรงโรงไฟฟ้าพี่เห็นไหม
ไม่รู้ไอ้เชี่ย
กูยังไม่รู้
ไม่ไอ้ฟังนะไอ้ใครที่ไม่ได้อุ้มอ่ะถ้าไม่มีห่อ
อ๋อไอ้โรงไฟฟ้าตรงไอ้โรงน้ำมันเหรอ
เออโรงงานน้ำมันอ่ะพี่ผมพูดผิด
อ่าไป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 รับเพื่อนคนนึงไปรับเพื่อนคนนึง
ไอ้โรงไฟฟ้าตรงหน้าโรงงานน้ำมันอ่ะอ่ะกูอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
ผมส่งโลให้ได้ไหมมันแบบมันไม่มันไม่เป๊ะ
น่าจะบินเต็มหมดเลยน้องตอนนี้
เออบินเต็มอ่ะเนี่ยกูอยู่ตรงโรงไฟฟ้าเลยอ่ะมึงอยู่ตรงไหนอ่ะ ให้
ตรงเขาอ่ะพี่ตรงเขาอ่ะตรงเขาก่อนถึงโรงไฟฟ้า
อ่าตีไปเป็นเออ
เขาเขานี่ทางไปไหนทางไปเลเวลเหรอ
เขาทาง ทางไหนวะ
พอดีตีหนึ่งพอดีตีปัดไปเออตีหนึ่ง
มันจะเหมืองพี่มันจะเหมืองเขาที่มันจะเหมืองมามาทางมาทางโรงงานน้ำมันอ่ะ
ไอ้ทหารตำรวจนะ
เออก่อนนะมันอาจจะเหมือนประมาณห้าสี่ห้าห้าห้าหกกับประมาณนั้น
ผมผมถึงตรงตรงตรงโรงงานน้ำมันนะพี่บ๊อบ
ใช่
หลุมมันนั่งบานนี้มันโหนกอยากให้มันไปไล่เพื่อน
กูเดินกูเดินอุ้มอ่ะ
เนี่ยกูอยู่หน้าโรงงานน้ำมันแล้วเนี่ยกูไม่เห็นมึงเลยเนี่ย
ผมอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังโรงงานน้ำมัน
โอเคมึงต้องบอกละเอียดดิน้อง
ลูกมันมันอกนะอย่าอย่าให้มันไปไล่เพื่อนได้นะให้มันอกอ่ะ
เนี่ยกูอยู่ข้างหลังเนี่ย
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ไปถ้ามันโหได้เอาไปเลยเพราะว่าเคสมันไม่ครบ
ตรงไหนวะ กูอยู่ข้างหลังเนี่ย
อย่าอย่าปล่อยมันหลุดไปอ่ะ
ไอ้นี่ใครอ่ะรถไอ้เนี่ย
อ๋อเห็นเห็นกูเห็นแล้ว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  กูเห็นแล้ว
ไปกับพี่วอฟไปกับ
ตำรวจอยู่ไหนบ้างตำรวจอยู่ไหนบ้าง
โล่งนะเมืองบนโล่งเดี๋ยวไปเล่นในเมืองให้ต่อ
แล้วมึงไปติดต่อตรงไหนเนี่ย ตกน้ำ
ผมขับมันลงน้ำแล้วมัน
มันมาเดี๋ยวเรายิงมันหน่อยนะ
ตอนนี้จอดอยู่บนเขา
บอกไอ้ปากแน่เรื่องนี้
โคเคนไม่ต้องขึ้นเยอะก็ได้นะเว้ยเพราะขึ้นไปรถมันพังบ่อยอ่ะ
บอกปาก
ที่อื่นด้วยนะอย่าดู
อย่านะผมอายนะ
บอกปากนะมึงขับอุ้มไม่ถึงห้านาทีขับรถตกน้ำไม่มีโดนไล่
ไอ้ป่าอุ้มนาทีหนึ่งตอนนั้นอุ้มเอ๋อเหมือนกันนาทีหนึ่งโดนเกมเลย ห่อตรงโรงพยาบาล
กี่เคสอะ
เคสอ่ะ
เฮ้ยสามเคสที่มันกลับโรงพยาบาลมึงยังไงเนี่ยฮัลโหลข่าว
ที่ลูกอยู่มันยังไม่ออกพี่
เออเออดูดูดูทางข้างหลังด้วยนะประตูข้างหลังอะมึงวิ่งตามคนหนึ่งเลยเว้ยวิ่งวิ่งลงไปตามคนหนึ่งเลยไม่เป็นไร มึงวิ่งสติ๊กมันเลย
สามตัวออกมาข้างหน้าแล้วสามตัว
ตอรออยู่กับผมเขาดีจีสองคัน
ปืนรอยิงหน่อยนะ
ไม่บอกไม่ต้องบอกพี่ ทราบเรื่องแล้ว
บล็อกทางบล็อกทางไว้ด้วยนะบล็อกทางไว้เดี๋ยว
คืออะไรวะ
ยิงให้
บอกอะไรอ๋อไอ้ป่านเหรอ
จีดีเอ็กมันจีดี
ไอ้ป่าน
ไอ้มโนขับ จี ที เอ็กซ์ นะ ไอ้มโนขับ จี ที เอ็กซ์ นะเมม จี ที เอ็กซ์ นะ
แตกหนึ่งนะโดนตำรวจไล่สองคันอยู่
เอาง่ายถ้าได้ถ้าได้คันไอ้มโนก็ได้สองเคสเลย
เพื่อนอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลเยอะอ่ะเอง ให้เพื่อนไปรับได้ปะเองขับมาหาเพื่อนอ่ะ